ครับสวัสดีครับสมชายสารพัดช่าง วันนี้จะพามาชมถ่านนะครับหลังจากที่เผา ไป2รอบนะครับรอบแรกก็คือ เจออุปสรรคก็คือฝนตกทั้ง2ครั้งเลยนะครับแต่ว่า รอบ2ก็เผาต่ออีก แต่ว่าเราจะเผาแบบ2ระบบนะครับคิดเอาเอง ว่าถ้าเผื่อเรา เผาระบบอบอย่างเดียวเนี่ยมันเปลือง เชื้อเพลิงเยอะ เราก็เลยจะลองเผาไปก่อนเสร็จแล้วก็เป็นใช้ระบบปิด คิดเอาว่าถ้าเกิดพอปิดหลังจากที่ถังมันร้อนแล้วนะครับ ก็คงจะทำให้ ลดเชื้อเพลิงนะครับเพราะเราเอา ถ่านในถังเนี่ยจุดเลยโดยการเปิดรูระบาย นะครับ เมื่อ คลิปที่แล้วนะครับผมก็ โชว์ว่าถังผมเนี่ยเป็น2ระบบ นะครับก็คือจริงๆแล้วถังอบถ่านเนี่ยต้องมีฉนวนแต่วันนี้ซื้อฉนวนมาแล้วล่ะเพราะว่า ครั้งที่แล้วเนี่ยที่จุดไม่ติดเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่า ฝนมันตก หรือว่า มันไม่มีฉนวนนะครับถังเราไม่ได้มาตรฐานด้วยแหละเราแบบแหวกแนวพูดตรงๆนะครับก็คือทดลองไปเรื่อย วันนี้มาเปิด ให้ชมถ่าน ก็ ให้ชมถ่านนะครับอันนี้ สภาพถ่านนี่บอกได้เลยว่ายังไม่สุกเนี่ย อันนี้ยังเป็นไม้ดิบอยู่นะครับก็คือเตายังไม่ติดหรอกวันนั้นนะครับ แต่ เป็นไม้ไผ่ไม่ค่อยค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเป็นไม้ค่อนข้างจะผุนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อนเพราะช่วงนี้หน้าฝนเดี๋ยวจะเก็บหาใส่ เดี๋ยวหาถังมาใส่เก็บไว้อันนี้จะเห็นว่าเป็นใบไม้ที่เราใส่ไป เพื่อให้มัน เกิดแก๊สเร็วคิดเอาเองนะครับว่าถ้าเกิดมันมีอะไรที่มันเผาไหม้เร็วมันจะเกิดแก๊สเร็วใช่ไหม ก็สรุปว่ายังไม่ติดเตายังไม่ติดนะครับ ก็คือ2ระบบเดี๋ยวให้ดูถ่านแล้วก็จะให้ดู ถ่านที่ยังไม่ติดนะครับแล้วก็ ไอ้ปากเตานะครับปากเตาที่ผมคิดเอาไว้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาหุ้มฉนวน แต่กำลังตัดสินใจว่าเราจะ ทำเป็น2ระบบเหมือนเดิมไหมหรือเราจะเอาแบบอบแต่แบบอบเนี่ยเท่าที่ดูแล้วนะครับ มันจะเปลืองเชื้อเพลิงในการจุดเตา นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือ ฟืน ถ้าฟืนนี่คือ เราไม่ได้มีไม้เยอะขนาดนั้นด้วยแต่น้ำมันเครื่องเก่าอ่ะ เรามีเยอะ เมื่องวดที่2เนี่ย ใช้น้ำมันเครื่องเก่าไปประมาณ 3-4 ลิตรนะครับ จือจุดได้ประมาณ3ชั่วโมงแล้วมั้งแล้วฝนก็ตกลงมาเตาก็เห็นว่า กำลังจะติดแหล่ไม่ติดแหล่แหละครับแต่ฝนตกลงมาสู้ใหญ่ผมก็เลย หยุดก่อน ก็เลยไม่รู้ว่ามัน แต่ว่ามีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับใน YouTube อะที่เขาทำเตาซุปเปอร์ซันละมั้งเขาบอกว่าถ้าไม่หุ้มฉนวน เตาไม่มีทางติดแน่นอนผมก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เลย วันเนี้ย ซื้อฉนวนมาแล้ว เดี๋ยววันนี้จะ ลองหุ้มฉนวนแต่ตัดสินใจอยู่ว่าจะ เป็น2ระบบหรือจะระบบเดียว แต่ใจเอ็นเอียงไปทาง2ระบบ2ระบบก็คือเดี๋ยวหุ้มฉนวนเสร็จก็จะเจาะรู เนี่ยเจาะรูเหมือนเดิม โอเคแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ให้ชมฉนวนผมที่ซื้อมาเป็นเมทัลชีตความหนา 3.0 นะครับเมตรละ107 บาท คือซื้อมา2 เมตรให้เขาซอยความสูงพอดีถังเนี่ย เดิมทีถังน้ำมันเก่าๆผมก็มีเยอะอยู่นะ แต่ว่าผม พูดตรงว่าเสียดายด้วยบวกกับ อะไร บวกกับต้องมาผ่า ก็ชั่งใจอยู่ว่า จะเอาถังผ่าหรือจะเอาเมทัลชีตแต่ตัดสินใจแล้ว ว่าขี้เกียจเหนื่อยก็สั่งซื้อมา แล้วก็เขาก็ตัดซอยไว้เราก็แวะไปเอามาพร้อมหุ้มเลยเดี๋ยวเราคงจะบากร่องตรงเนี้ยหน่อยหนึ่งใช่ไหม ร่องบนล่างที่ เป็นปล่องไอแก๊สออกมาเนี่ย แต่เดี๋ยวจะ ก่อนอื่นต้องเอาฟืนออกก่อนเก็บไว้ก่อน เอาถังมาใส่ฟืน เสร็จแล้วก็จะ ทำถังต่อ โอเค ครับผม